สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bubblegum Channel กันด้วยนะคะ เย่เย่เย่ ก็วันนี้ก็จะมาชุดเซ็กซี่หน่อยเนาะอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรนิดนึงนะ อ่าค่ะวันนี้พี่มาพูดถึงเรื่อง Gramma PoPo กันนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนาเนาะ ก็เป็นอย่างเช่นเคยนะคะทุกๆต้นเดือน Gramma PoPo จะมาเสกเวทมนต์แห่งกาลเวลากัน สุดแนะนำสำหรับเดือนนี้คือซูชิสีสันสดใสและน่ารักโฮโฮโฮ ก็มาดูว่าจะมีอะไรให้ น่ารักเหมือนที่นางพูดไหมจ๊ะ อ่ะก็เข้าไปค่ะ พี่ก็มีผงเวทมนต์อยู่สามสิบเจ็ดเนาะเดือนที่แล้วก็เอ้ยปีที่แล้วสิก็ใช้ไม่หมดอะไรไม่หมดไม่มีอะไรหมดเลย มาดูสแตมป์ของฉันกัน หืม เดี๋ยวก่อนเธอ <laughs> ให้น้อยจัง ไม่ให้เมคอัพบ้างเลยเหรอแบบ โหรู้สึกผิดหวังอะ เนาะ มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มาสุ่มรอบแรกกันเลยค่ะ รอบแรกของเราก็จะเอาเดือนสองพันสิบแปดนะคะ อ่าสองพันสิบแปด จะเป็นจิก้ามา สองพันสิบแปด ก็ ของก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ไอ้ทรงผมนางได้อยู่นะ ไอ้กระชันนี้โอเคอยู่ ราคาก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ มาซื้อครั้งแรกเนาะก็กดเลยค่ะ สิ่งที่ได้ก็จะเป็น ของตกแต่งสวนนะคะ โอ้โห ไม่เป็นไรรอบแรกผ่านไปรอบสองต้องมีของดี นะ เราก็จะตามล่าหาปีสองพันสิบหกมากนะจ๊ะ ถ้าเป็นแคสแบบเราก็ goodbye นะ goodbye จ้า เอาใหม่ มา สองพันสิบแปด อืม โอ้โหย เนาะ เชื่อไหมทุกคนแบบแคสพี่ไม่มีเลยนะ มีอยู่ประมาณสองแคสนั่นแหละ ทำอะไรไม่ได้เลยอะสองพันสิบห้าบ้าง มา เฮ้ย เหมือนเราจะมีเรื่องกันแล้วแหละเชอรี่ โอ้ยขอให้เป็นของเพชรของเพชรของเพชร สองพันสิบหกบ้างดีกว่า เพชรนะจ๊ะ เพชร เออโห ได้เพชร แต่แบบ อือหือ นี่นะคะทุกคน เขาก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้คุณคุณนะจ๊ะ <laughs> แซวนางเล่นหน่อย อ่ะ ไปสแตมป์ที่สองได้เป็นหมวกนะคะ รอบที่สามกันต่อเลย มา สองพันสิบห้า จิง Golden China นี่ของก็จะมีประมาณนี้ สมัยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ได้เป็นอีเวนต์ไต้หวันโบร์ดิ้งนะคะ ได้กี่สแตมป์ละสามสแตมป์กันนะคะ รออีกสองเนาะ ก็จะมาขอบ่นนะคะ คือแบบ Gramma PoPo นางควรแบบ เปลี่ยนให้คนได้เมคอะไรบ้างอย่างนี้บ้างเนาะ มันไม่ควรมาได้ชุดแบบ เสียไปตั้งหลายเพชรนะอันนี้ ก็แบบได้ของแต่ละอันนี่ โอ้ติก้าเดือน February สองพันสิบแปดนะคะทุกคน เอ้ย โอเคอยู่นะ มา สุ่มค่ะ ยิ่งไหนเป็นเออพอปเซลเพตตี้แบร์อืม เนาะก็แบบ อือหือ แกมมานะแกมมา เสียประมาณขั้นต่ำก็ สามพันเพชรอะ ขั้นต่ำสามพันเพชรแต่แบบ มาได้เพื่อได้ชุดเนี่ยนะมันไม่โอเคอะบอกเลย อ่ะเดือนนี้บ้าง ซากุระคิตตี้กาชันนะคะ มา จริงได้เป็นชุดน้องเหมียวน่ารักอะ ไปแต่งตัวกันดีกว่าค่ะทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวมารับของกันก่อนสิ จะไปแต่งตัวอย่างเดียวเลยนะฉันอะ มาแต่งตัวกันนะคะ นี่นะคะ เนื่องจากน้องออกมาธีมสีชมพูเราก็จะหา ตาให้เข้ากับน้องนะคะ วิ ตาสดใสสดใสหน่อยดีกว่า อืม เฮ้ย น่ารักอะ แต่ดูจากในรูปจะเป็นทรงผมนี้ไหมอ่าทรงผมนี้แหละเนาะ ตาน้องจะกลมๆ ประมาณนี้เนาะ อ่า เลิศค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ